อ่านักศึกษา นี่นักศึกษาปีหนึ่งใช่ไหม ทำไมนักศึกษาปีหนึ่งแต่งตัวอย่างเงี้ย
เออ นี่ เราเรียนห้องไหนนี่
ก็วันนี้ห้องแปดไง
โอ้วันนี้ก็มาสายแล้ว เดี๋ยวถูกอาจารย์ด่าอีก เออนี่ไม่บัตรไม่ได้ขอจริง
ทำให้เขาหน่อย นะคะความนึกคิดที่ดีงามนะเพราะถ้าเราไม่มีความนึกคิดที่ดีงามนะคะถ้าเราไปเป็น ผู้นำประเทศเราไปเป็นครูนำการศึกษาเราไปเป็นนักการเมือง นะนำบ้านนำเมืองเราก็ ทุจริต หาสุจริตไม่ได้หรือที่เรียกว่าคอร์รัปชันนั่นเองเพราะคอร์รัปชันจึงเป็นการกระทำอะไรเพื่อเพื่อประโยชน์สุขของ ตัวเองเดี๋ยวกูลองถามไซกุลดูนะไซกุล พอนึกถึงทุจริตหรือคอร์รัปชันคุณนึกถึงอะไร
ครับสำหรับผมนะครับอาจารย์ในฐานะที่เรียนรัฐศาสตร์นะครับ ผมจะมอง คอร์รัปชัน ผมก็ต้องทำตั้งคำถามกับเพื่อนๆในห้องครับว่าทำไมเวลาพูดถึงคอร์รัปชันเพื่อนๆคนหรือเพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับจะมองในสายตาแนวกันนะครับไปที่นักการเมืองนะครับมองการคอร์รัปชันการคอร์รัปชันนั้นเป็นสิ่งที่ ไม่ได้อยู่ ใกล้ตัวนะครับเป็นอยู่เป็นสิ่งที่อยู่ไกลตัวมากเกินไปนะครับ
บอกว่าพรรคการเมือง แล้วจัด
อย่างเช่น การนอนตื่นสาย การโกหกครูบาอาจารย์นะครับ ลอกการบ้านนิด แอบดูข้อสอบบ่อยๆนะครับ
ไม่น่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
แกเป็นไรวะ
โอ้โหกูนี่
เห็นก้ม
ไม่น่าเลยทั้งเทอมกูโกหกอาจารย์มาเยอะเลยเออไม่รู้จะทำไงดีนี่
ไม่เป็นไรคิมสังคมยังให้อภัยขอให้นายแค่สำนึก หลังจากวันนี้นายก็กลับตัวมันเป็นคนดี
To dream about a life where you're the shining star.